มาอีกรอบแล้วจ้ะ มาอีกรอบแล้วจ้ะ เร็วกว่ารถไฟเด้บัดนี้ บ่แม่นเครื่องบิน เอามาจ้ะ เริ่มกันเลยเนาะ เลขพิสูจน์ เลขพิสูจน์ คือยายเองต้องการพิสูจน์ว่า ถ้าเลขบนเนาะ เขาบอกว่าบน เขาบอกว่าบนนะ แต่กันพลาด ยายนี่ล่ะกันเองนะ อันนี้กันเอง แต่เขาบอกว่าบน บนคือเลขมาแรงคือ 012 แม่นบ่ 012 อันนี้คือตัวแถม อันนี้แถมซื่อๆ 012 อันนี้คือตัวแถมนะคะ เฮามาพิสูจน์กันว่า มันสิเข้าอีหลีบ่ แม่นบ่ มันสิเข้าอีหลีบ่ แต่เขาเน้นบนเด้อ เขาเน้นบน ยายก็บ่ฮู้แหละ ว่ามันสิจั่งใดแบบใด แต่เขาบอกว่าเขาเน้นบนนะ แต่ยายก็กันไว้ เขาบอกว่าคือรางวัลที่ 1 อย่างเดียวนะ เขาบอกว่ารางวัลที่ 1 อย่างเดียว แต่เฮาก็เอาเป็นเลขท้ายสองโตเผื่อใจไว้นำนะ มันสิมีอยู่ 03 05 09 13 14 15 18 27 28 29 35 37 38 อันนี้กะมาลักษณะเก่าคือคู่กับคู่ คู่กับคู่ ปีนี้บ่ทันเห็นออก ความคิดของยายก็เลยว่า ถ้ามันมาจับคู่กันจั่งซี้ โอกาสสิออกก็มีน้อยนะ อันนี้เว้าสู่กันฟังซื่อๆ เนาะ อันนี้คือความคิดของยายเองนะ ยายคิดว่าถ้าเป็นเลขคู่ มันน่าจะไปจับกับพวกคี่หลายกว่า คู่จับคู่นี่โอกาสออกมีหน่อย มีหน่อยแฮง แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีมานี่เนาะ ยังบ่ทันเห็นอยู่นะคะ อย่าลืมว่าตัวนี้เราเอาไว้พิสูจน์กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ เอาเพื่อสำหรับไผต้องการสิไปหาเลาะๆ นำตลาดเบิ่งว่า รางวัลที่ 1 เนาะ มันสิไปจั่งใดมาจั่งใด เอาตัวนี้ เพราะว่าเขาเน้นบนคือรางวัลที่ 1 ไปเลาะตลาดเบิ่งเด้อ ส่ำนี้เขายังขายอยู่นะคะ ลองเบิ่ง ลองเบิ่งนะคะ มันก็บ่กี่โต สามโต 7 8 9 10 11 12 13 13 โต แต่ถ้าเอาตัวนี้ทิ้งเนาะ มันก็สิเหลือน้อยลงนะคะ ผู้ใดมักหลักใดเนาะ อันนี้คือแถมมาให้ซื่อๆ เด้อ พินิจพิจารณาเบิ่งนะ คิดได้อันใดปุ๊บก็สิเอามาแจ้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแบบนี้เลยนะ มื้อนี้ขอให้ทุกคนรวยเด้อค่ะ สมความมุ่งมาดปรารถนานะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตาม ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ